เขามีรายได้ตลอดปี
ครับ
ขายข้าวปีเดียวเทื่อเดียว
โอ้ เฮามาขายข้าวปีเดียว
แม่น
โอ้
บ่ได้คือม่วนนี่ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดการเกษตรมาก่อนนี่อยากให้ปลูกกล้วยก่อน
ครับ
เจ้าสิฮู้ว่ามันได้ไวออก บอกง่ายๆ บ่ได้นอนทุนน่ะนะครับบ่ได้นอนทุน
ครับ
ยาก็บ่ได้ฉีด
ครับ
มีตั้งแต่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
โอ้
หน่อมันนี่ขึ้นมาได้หลายตัดออก โอ้ย ม่วงหิมพานต์นี่ผมสิโละออกอยู่ เดี๋ยวนี้ผมกำลังขุดอยู่นี่ คือผมม้างป่าเลย ม้างป่าอยู่บักม่วงหิมพานต์
ครับผม
สิลงกล้วยอีก
โอ้ สิลงกล้วยอีก
ครับ เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่
ครับ ครับ
ลงกล้วย แล้วก็จั่งสิปลูกพืชม่วนนี่ล่ะ ต้นไม้ม่วนนี่สับแซมอีหยังนี่คือม่วนนี่ก็ม่วนนี่ฮอลแลนด์ครับนี่ ผมกล้าไว้
ตัวนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นี่ขายได้ตลอดปี บ่คือบักฮุ่งตำ บักฮุ่งตำมันสิมีหน้านี่มันหลายขายบ่ได้ ตัวนี้
เอาเพิ่นนี่ออกเป็นหน้าบ่ครับ
ตัวนี้ขายได้ตลอดปี บักฮุ่งสุก
โอ้ ขายเป็นลูกสุก
แม่น เป็นฮอลแลนด์ บักฮุ่งตำนี่ยามนี่มันไผก็มี มันหลาย
ครับผม
มันหลาย ขายบ่ได้ ครับ มาครับ มา ผมสิพาชม มีเวลาก็เฮ็ด คันบ่มีเวลาก็ถ้าซื้อนำผมก็ได้
ครับผม ครับ
ถ้ามีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดคือผมนี่แหละครับ นี่คือบิ๊กอุยนี่ โอ้ บิ๊กอุย
จักโตพ่ออยู่นี่
บ่อนี่ปล่อย 1,500 1,500 บ่อละ 1,500 ครับ 20 คูณ 80 นี่แหละ อัน 8 เมตร 8 เมตรคูณ 20 เมตร 20 ตัวนี้ฮอลแลนด์นี่ บัตตาสุกได้ขายโดด
โอ้
ขายได้
ครับ ขนาด
นี่ครับ นี่ฮอลแลนด์
ได้อยู่แล้วพ่อเนาะ
นี่ฮอลแลนด์
อุ้ย ผักอันนี้บ่แม่นน้อยๆ ตัวครับเนี่ย
โอ้ย แต่ก่อนนี่ผมปลูกไปเบิดนะ ปลูกไปเบิดนำคันแทนานั่น ขายแต่ตัวนี้นี่ทุกมื้อเขาก็ได้อยู่ มื้อละ 100 200 อยู่ตัวนี้
เฉพาะแต่ผักนี่วัน
เฉพาะตัวผักสะแงะนี่ล่ะ
โอ้ บ่รวมแนวอื่น
บ่รวมแนวอื่น
ครับ เอาผมถามรายได้แหน่
บ่ต่ำกว่ามื้อละ 500 บาท
มื้อละ 500 บาทนี่
มื้อละ คือขั้นต่ำ 500 บาท แม่น
ครับ
มื้อละ 500 บาท ก็บ่ต้องเอาหลายดอก เอามื้อละส่ำนี้ก็พอแล้ว มันได้หลายกว่านั้น ครับ มันก็สิมีไก่ มีปลา
ครับ
พวกนี้มันสิกิโลละแพงกว่าม่วนนี่ ม่วนนี่มันเป็นกำละ 10 บาท 20 บาท
ครับ
ส่วนมากมันก็สิเป็นไก่เป็นปลานี่สิได้อยู่ มื้อละ 600 700 มื้อละพันน่ะ
ครับ มันจักหวีแล้วพ่อเครือนี่
เครือนี่มันสิมี 8 หวีพุ้นบ่
8 หวี
50 บาท
หวีละ 50 บาท
หวีละ 50 บาท ขายเป็นเครือก็ 300 ไปเลย
ครับ เครือละ 300 สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมแปลงเกษตรผสมผสาน อีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง เป็นแปลงที่เพิ่นเฮ็ดแล้วสามารถสร้างรายได้อย่างจริงจังครับ บนคันแทนาครับ บ่ว่าจะย่างไปทางใด มีแต่ของอยู่ของกินครับ เป็นของที่สร้างเงินสร้างมูลค่าให้เพิ่นได้ครับ แต่ละมื้อ พี่น้องเบิ่งแล้วครับ สามารถนำไปปฏิบัตินำไปเฮ็ดไปทำนำไปต่อยอด สามารถสร้างรายได้อย่างแน่นอนครับพี่น้อง เอาก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ เอาพ่อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับพ่อ
โอ้ผมนายทวีเย็นเสมอ อยู่บ้านศรีภูดินตำบลไร่ใต้หมู่ที่14ครับ
อำเภอ
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม มีเฟซมีเบอร์โทรมีหยังอยู่บ่ครับ
มีครับมีเฟซนั่นสิเข้ามาก็ไก่เก่ง
ไก่
ไก่เก่งพยัคฆ์บ้านไร่
ไก่เก่งพยัคฆ์บ้านไร่
ครับผม
ครับเบอร์โทรเด้อ
เบอร์โทรนี่099-206-1631
ครับ
นี่แหละครับ
พ่อหยังเนาะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
พ่อทวีเย็นเสมอ
พ่อทวีเย็นเสมอเนาะ
ครับ
พื้นที่นี่เฮ็ดเกษตรผสมผสานมันจักไร่พ่อทั้งเบิด
14ไร่ครับ
14ไร่
รวมทั้งเบิด
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับพ่อ
โอ้เฮ็ดมานี่หลายปีแล้วครับอย่างน้อยก็5ปีผ่านนะครับ
5 ปี
ครับ
ครับเมื่อก่อนสิมาเป็นพื้นที่ผสมผสานนี่เมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับพ่อ
แต่ก่อนนี่เป็นไร่นาครับ
เป็นไร่นา
เฮ็ดนา
ครับ
มันบ่ค่อยได้ผล
อ๋อ
ได้อยู่มันก็บ่คุ้ม
ครับมันบ่คุ้มเฮ็ดนา
ขายปีขายเทื่อเดียว
บัดนี้ความเป็นไปมาจังไดพ่อเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่บัดนี้ค่อยมาปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรผสมผสาน
แต่ก่อนนี่เป็นสอบตก็ไปศึกษาดูงาน ไปจังหวัด แต่ก่อนไปก่อนลำร่องก็คือจันทยอง
ครับ
ไปเห็นต้นแบบเขาเจ้ามาก็ได้มาเฮ็ดลองเบิ่งซะก่อน
ครับ ไปเบิ่งของเพิ่นน่ะเบิ่ง
ไปเบิ่งของเพิ่น
มันคือเป็นตาดีแท้แม่นบ่ครับ
แม่น ก็คือมันมีศูนย์เขาสิมาชี้แจงให้เบิ่งให้ฟังแล้วก็จำมาก็ได้มาเฮ็ดนั่นนะ
ครับ
ก่อนสิได้ลงมือ
ครับผม ครับ
เขามีรายได้ตลอดปี
ครับ
ขายข้าวปีเดียวเทื่อเดียว
โอ้เข้ามาขายข้าวปีเดียว
แม่น
โอ้
บ่ได้คือม่วนนี่
ครับผม ครับ เอาบนพื้นที่7ไร่8ไร่นี่มีหยังแหน่พ่อพาพี่น้องเฮาย่างชมแหน่ครับ
โอเคครับโอเคครับนี่แหละครับ
ครับ
ม่วนผมกำลังคือปลูกไว้ก่อนแล้ว มันก็ขึ้นโค่นก็ปลูกใหม่อยู่เรื่อยครับเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่อยู่เรื่อย
โอ้ ครับ หลักๆอยู่นี่ที่สร้างรายได้ให้พ่อตอนนี้มีหยังแหน่ครับพ่อ
เดี๋ยวนั้นก็มีกล้วย โอ้มีกล้วยมีบักฮุ่งนี่นะเนาะเอาภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม ครับ
แต่ว่ากล้วยนี่เป็นหลักแล้วล่ะ
เอากล้วยเป็นหลักก่อน
แม่น
ครับ มันที่ไหนพ่อคือมาเลือกกล้วย
กล้วยนี่
ให้เหตุผลอย่างน้อยนะครับ
มันสิเร็ว คือ4เดือนนี่เขาก็เริ่มต้นที่ตั้งท้อง5เดือนนี่เขาก็ออกแล้ว
ครับผม
ออกแล้ว มันก็มาคิดใส่กันกับเขามันก็ปีละเทื่อเนาะ
ปีละเทื่อ
แม่นแต่ก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงหมู
ครับ
เลี้ยงหมูเนี่ย6เดือนเนี่ยขายเทื่อนึง มันทุนมันบ่ไหวกับอาหาร
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีปลา
ครับผม
ข้างในนี่คือมีปลาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ครับ เอา พาไปเบิ่งนะครับพ่อบัดนี้พาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งนะครับ
มาครับมา ครับครับครับมาครับมา อันนี้ก็ เด่นไก่ตีเลี้ยงไก่ตีมีสแลมกันไก่
โอ้เล่นไก่ตี ครับ
กันไก่เขาไปเคลียร์ไปหยังนี่ม้วนฝุ่น้
โอ
ม้วนหยังอ่ะนะ
ครับผม
ก็ได้กันไว้ก่อน
เรียกกันพวกไก่พวกหยังเขาไปเคลียร์
ครับครับเพราะว่า
ครับ
มันบ่แม่นมีแต่แนวเดียว
ครับ
<laughs> นี่แหละครับซุ่มนี่ผมเพิ่งลงใหม่นี่มันจะได้3 เดือนซุ่มนี่ได้3 เดือน
3 เดือนบ่ครับเนี่ย
3 เดือนครับนี่3 เดือนม้วนนี่3
โอ
เดือน3
้
เดือน มีแต่หอมทองเบิดครับนี่หอมทอง
ครับ
ตัวนี้6 เดือนนะครับนี่เดี๋ยวก็ได้แล้วนี่เพราะว่าออกหน่วยออกผลเบิดแล้ว
ครับผม
ออกเครือออกหยังเดือดร้อยเบิดแล้ว
ครับโอ้
มันสิมีกล้วย มีเงาะ แล้วก็มีขามใหญ่ขามสมขามสมใหญ่ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ผมก็ลงทุเรียนสับ
ครับ
ม่อนนี่ทุเรียนสับไว้เพื่อกล้วยมันขึ้นโค่นขึ้นหยังเพื่อทุเรียนใหญ่
โอ้
ก็ได้สิ
ครับผมครับ แต่ก่อนนี่คือนำร่องนี่คือเอากล้วย
เอากล้วยก่อนครับต้องเอากล้วยก่อน
ครับ เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงพวกทุเรียน
ครับ เป็นพี่เลี้ยงทุเรียนเพราะว่าเพิ่นนี่บ่มักแดด
ครับ
สู้แดดบ่ได้พวกนี้
ต้องมักแสงรำไรแม่นบ่ครับ
ครับต้องมีแนวบังเป็นเงาไว้
ครับผม
คันเป็นแดดหลายเพิ่นสิบ่งาม
ครับ
ม่วนทั้งนั้นก็คือมะพร้าวน้ำหอม นั่นแหละครับรอด
ให้ผลผลิตแล้วบ่ครับพ่อข้าวน้ำหอม
ความหอมนี่บ่ทันออกดอกอยู่ครับ
บ่ทันออกอยู่
ยังบ่ทันออกดอกอยู่
จักปีแล้วพ่อปลูกอยู่แต่ต้น
พร้าวน้ำหอมนี่เลย3 ปีแล้วเด้น่ะ
ครับ
3 ปี4 ปีแล้วเด้น่ะ
โอ้ ครับ แต่กล้วยนี่ไวแฮงเนาะ
โอ้กล้วยนี่ แน่นอนครับกล้วยนี่
ครับผม
ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด การเกษตรมาก่อนนี่อยากให้ปลูกกล้วยก่อน
ครับ
เจ้าสิรู้ว่ามันได้ไวออก บอกง่ายๆบ่ได้นอนทุนน่ะนะครับบ่ได้นอนทุน
ครับผม
ยาก็บ่ได้ฉีด
ครับ
มีตั้งแต่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
โอ
ห้น่อมันนี่ขึ้นมาได้หลายตัดออก
ครับ
ตัดออก
เอาเป็นหยังพ่อเฮาคือตัดออกครับ
ตัดเพื่อว่าให้แม่นี่สมบูรณ์ให้เครือให้
โอ
ญ่หน่วยสมบูรณ์ต้องตัดออก
ครับผม
แล้วเวลาเฮาสิเอาเฮาก็จังเอาไว้แทนต้นหนึ่ง
ครับครับ
ม้วนนี่ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวจักหน่อยก็ขยายพันธุ์ออกไปอีกได้เด้ครับครับครับม้วนนี่
โอ้นี่บ่ครับ
จักหน่อยก็ขยายพันธุ์ออกไปได้ต้องตัดออก เปลี่ยนทางตัดครับ
โอ้ต้องตัด
ที่แรกสิตัดไปทางนี้บาดก็ตัดทางนี้
เปลี่ยนทาง
ตัดซับกันครับ สลับกัน
สลับแนวใดก็ครับพ่อสลับ
สลับนี่คือตัดแผลนี่สมมติว่าเขาตัดข้างนี้ก่อน้
โอ
ที่นู่นมาเขาก็มาตัดข้างนี้ นะครับ
ไอ้ในนอนี่วันซะครับพ่อ
ครับครับครับอยู่ในนอนี่ล่ะ
เอาคือตัดสลับพ่อมันให้เหตุผลเนี่ยมัน
เพื่อคันเฮาตัดเพียงจังซี่เฮาก็อยากได้มันอีกอยู่มันสิเน่า
โอ
ย้านมันเน่า
้
คือตัดเพียงจังซี่ก็ตัดแนวนี้คือให้น้ำมันสิผ่านออกน้ำยามันสิ้ผ่านออกไป
ครับ โอ ครับผมครับครับ
เพราะว่าเฮาสิเอามันอยู่
โอ้นอนี่คือว่าเฮาสิเอาอยู่
เพียงแต่ว่าบ่อยากให้มันขึ้นมาหลาย
โอ้
บ่อยากให้แม่มันสิบ่สมบูรณ์เครือมันสิบ่ใหญ่
ครับ ครับผม
นั่นน่ะ ก็ได้เฮ็ดจังซี่
อันนอเห็นได้หลายนี่ เอาเบิดนี่บ่พ่อหรือว่าเฮาทำลายถิ่มอยู่ก็มี
ม้วนตัดออกก่อนก็มีครับ คือจั่งซี้นี่ต้องเอาออกเบิดก่อนครับม้วนปลูกใหม่นี่ต้องเอาออกก่อน เพราะว่าแม่เพิ่นสิบ่ใหญ่
โอ้
คันลูกเพิ่นขึ้นมาหลาย
ครับผม
เฮาก็ตัดออก ตัดออก อย่าไปเสียดายมันครับ บ่ต้องไปเสียดาย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่บ่ครับ
แม่น เฮาคิดเอาต้นหนึ่งก่อน เอาเครือหนึ่งก่อน
ครับ
เพื่อสิได้ผลผลิตคืนมาไว ให้มันได้สมบูรณ์ขึ้น
ครับผม ปุ๋ยอยู่นี่เป็นปุ๋ยแนวใดพ่อ เฮ็ดปุ๋ยหมักบ่ครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ผมไปเฮ็ดงานอยู่สหกรณ์พิบูลมังสาหารจำกัด
โอ้
สหกรณ์
ครับ
ก็ได้ปุ๋ย เพราะว่ามันมีตัวแทนก็คือกุหลาบแดง ปุ๋ยกุหลาบแดง
ครับ
1335
ครับ
เอามาใส่ครับ เพราะว่ามันสิมีแบบว่า มันสิเป็นอินทรีย์เคมี
ครับผม
บ่ต้อง
เอา มีหยังแหน่พ่อ พาย่างเบิ่งเรื่อยๆ นะครับพ่อ
มาครับ มา อันดับแรกก็นี่แหละครับ
ดีเนาะครับเนาะ
นี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวนี้กำลัง
ครับ
กำลัง
เฮาห่อไว้เนี่ย ห่อให้ลูกมันงาม
ห่อเพื่อว่าให้ผิวมันงามครับ บ่ให้มัน โอ้ ถืกแดด มันสิผิวบ่งาม ก็เลยเอาห่อไว้ก่อน
ครับ
นี่แหละครับ กำลัง
ปลูกสลับหลายๆ อย่าง
มีหลายๆ อย่าง นี่สวน <laughs> ไร่นาสวนผสมเหรอครับ นี่ ครับ เฮ็ดทุกอย่าง
ครับผม โอ้ย พ่อ
ให้มีทุกอย่าง ให้ออกได้ทุกยาม
อื
คือแม่บ้านผมก็ออกไปตลาดไปขายทุกมื้อ
ครับ
ไปทุกมื้อ
ตอนนี้มีหยังแหน่พ่อออกตลาด
ออกตลาดเดี๋ยวนี้ก็ คือมื้อนี้วันอาทิตย์
ครับ
พุ้นล่ะครับ ตลาด ผักหอม วันอาทิตย์ ร้านผักหอมสะแงะ
โอ้
ไปทุกมื้อ ผักหอมสะแงะ
ไปทุกมื้อเลยบ่ครับ
ไปทุกมื้อ แล้วก็ม้วนไก่ขุนอยู่ในคอก
ครับผม
หลกขน เชือด โอ้ หลกขนไปขายเลยครับ
ไก่เนื้อบ่ครับ
ไก่ตีนี่นะ โอ้ แต่ว่า
ไก่ตี ไก่ชน โอ้ ไก่
คัดออก ม้วนคัดออก <laughs> ม้วนคัดออก
ครับผม
อันนี้ก็คือหัวจะได้แนวมานี่
โอ้
บ้านเฮาเอิ้นบักพริกเครือ
บักพริกเครือ
พริกเครือนี่หัวจะได้มาจากเกษตรหนองขอน ไปซื้อมา
โอ้
ไปซื้อมาเขากาใส่ถุงไว้ ถุงละ 30 บาท
โอ้ ต้นละ 30 บ่พ่อเนี่ย
มันสิอยู่ในถุงหั่น มันสิมีอยู่เป็น 10 เบี้ยน้อยๆ มันเพิ่นขายถุงละ 30 บาท
ครับผม
นี่พริกเครือ
มาก็มาใส่เข่งเนาะ
ครับ ผมก็เอามาขยายออก กำลังติด กำลังสิงาม
ครับ กำลังติด
ครับ พวกนี้ก็แซมยาง ม่วงหิมพานต์นี่คือสิบ่ได้ผลดอก
ครับ เป็นจั่งใดพ่อ ม่วงหิมพานต์
ม่วงหิมพานต์นี่บ่ค่อยจับ บ่ค่อยได้ผลผลิต
ครับ บ่เป็นหน่วย
บ่ครับ บ่ได้
เอายางบ่พ่อ สับไว้
ก็เลยเอายางสับเลย
ยางพาราแล้วก็มี
ยางพารากล้วยเนาะ สับลงไป
ครับ ในอนาคตคิดว่าจั่งใดพ่อ ต้นม่วงหิมพานต์นี่
โอ้ย ม่วงหิมพานต์นี่ผมสิโละออกอยู่ เดี๋ยวนี้ผมกำลังขุดอยู่นี่ คือผมม้างป่าเลย ม้างป่าอยู่ บักม่วงหิมพานต์
ครับผม
สิลงกล้วยอีก
โอ้ สิลงกล้วยอีก
ครับ เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่
ครับ ครับ
ลงกล้วย แล้วก็จั่งสิปลูกพืชม่วนนี่ล่ะ ต้นไม้ม่วนนี่สับแซมอีหยังนี่คือม่วนนี่ก็ม่วนนี่ฮอลแลนด์ครับนี่ ผมกล้าไว้
ตัวนี้บักหุ่งฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นี่ขายได้ตลอดปี บ่คือบักหุ่งตำ บักหุ่งตำมันสิมีหน้านี่มันหลาย ขายบ่ได้ ตัวนี้
เอาเพิ่นนี่ออกเป็นหน้าบ่ครับ
ตัวนี้ขายได้ตลอดปี บักหุ่งสุก
โอ้ ขายเป็นลูกสุก
แม่น เป็นฮอลแลนด์ บักหุ่งตำนี่ยามนี่มันไผก็มี มันหลาย
ครับผม
มันหลาย ขายบ่ได้ ครับ มาครับ มา ผมสิพาชม มีเวลาก็เฮ็ด คันบ่มีเวลาก็ถ้าซื้อนำผมก็ได้
ครับผม ครับ
ถ้ามีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดคือผมนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนมากผมปลูกหอมทอง เพราะว่ามันบ่ตายพาย
โอ้
คันเป็นน้ำว้าเนี่ยมัน
ถ้าเป็นน้ำว้ามันตาย
มันจะตายพาย มันจะตายพาย เวลามันเป็นออกเครือออกหยังมา มันจะตายพาย
ครับ
มันก็บอกง่ายๆว่า มันสู้ม่วนนี่บ่ได้ ม่วนนี่มันสิยั่งเบิด
มันสิดูแลง่ายกว่ากันบ่ครับ
แม่น ตัวนี้คือบ่มีพาย บ่ตายพาย
ครับ
ม่วนนี่
หอมทอง
เป็นกล้วยหอมทอง
ก็มีกับบักเขือ
ครับผม บักเขือล่ะครับ นี่บักเขือ ปลูกไว้ ปลูกไว้เบิดทุกอย่างนั่นแหละครับนี่ บักม่วงหิมพานต์นี่ผมก็ปลูกไว้ แต่ว่าหั้นบ่ได้ผลดอก อันนี้คือต้นเงาะนี่ นี่ต้นเงาะต้นเงาะนี่เป็นหน่วยแล้ว
โอ้
2 ปีแล้ว
โอ้ ให้ผลผลิตแล้ว
ได้ผลผลิตแล้ว 2 ปีแล้ว นี่เงาะ ยังอยู่นี่คือทุเรียนนี่บ่ทันได้กินหน่วยอยู่
ครับ
<laughs> อันนั้นก็คือขิง ขิงเฮ็ดข้าวปุ้นบ้านเฮาแต่ก่อน
โอ้ ที่นี่เป็นขิง
ครับ ขิง
ขิงกระส่ายตัวครับ ขิง
บ่ มันเป็นขิง ขิงบ้าน ขิงบ้าน บ่แม่นขิงกระส่าย ขิงบ้าน
โอ้ ขิงเฮ็ด
อันนี้คือ
น้ำยาข้าวปุ้นนี่เนาะ
แม่นครับ แม่น แม่น นี่คือขิงบ้าน ขิงบ้าน อยู่ในบ่อน่ะก็คือขุนปลาดุกบิ๊กอุย
ครับ
ให้ปลานาเบิดจั่งสิเอาออกไป
ท่านี่เป็นบ่อปลา
ครับ เป็นบ่อปลาอยู่ในบริเวณเดียวกันนี่ล่ะ ม่วนกับม่วนเฮ็ด
ครับ
กล้วยเฮ็ดหยัง รวมอยู่ในนี่เบิด สมอนี่เอามาปลูก
บักสมอ
นี่บักสมอนี่ เดี๋ยวมันสิหายากแล้ว บักสมอ
โอ้ ไปได้พันธุ์มาแต่ไสล่ะครับ
ได้ โอ้ ได้พันธุ์มาตั้งแต่นายก <laughs> มณเฑียร กาเผือก อยู่ตำบลโพธิ์ไทร เพิ่นให้มา
ครับ
ก็ได้เฮ็ดงานนำกัน ครับ ลาวให้มาก็มาปลูกไว้
บ่ทันเป็นหน่วย
บ่ทันเป็นหน่วยนี่ บ่ทันเป็นหน่วยนี่ ใหญ่ไว
ใหญ่ไวเนาะ
ใหญ่ไวนี่ 2 ปีนี่ นี่ 2 ปี
โอ้ ต้นนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่นนี่ ต้นนี้ก็แม่นคือกัน
โอ้ย มันขึ้นสิ 3 เมตรแล้วตัวครับ
โอ้ มันหยังก็ดีเบิด คันบ่แต่หดน้ำมัน
ครับ
บักหุ่งนี่เห็นบ่
ตัวนี้นาข้าว
ตัวนี้นาข้าว ตัวนี้นาข้าว นี่ล่ะ
เอาบักหุ่ง
บักหุ่งนี่จนมันออกบ่ได้ช่วงนี้ จนมันโค่น มันหนักหน่วยมัน
โอ้ มันหนักหน่วยแล้วครับเนาะ
ของไผก็มีช่วงนี้ <laughs> ขายยาก
ถ้าบักหุ่งตำนี่ขายยากบ่ครับ
โอ้ ขายยาก หุ่งตำบ่คือฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นี่ขายได้ตลอดปี มันเป็นหุ่งสุก หุ่งกินสุก
อันนี้ฮอลแลนด์บ่ครับ
บ่ ว่ามันนี่ก็หุ่งตำคือกัน
หุ่งตำ
ครับ อันนี้เกษตรแดงใหญ่นี่
ครับ เป็นข่า
ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ พวกนี้ แต่ก่อนนี่ไปขอซื้อเพิ่นมา เพิ่นขาย ขุดขายให้กอละ 500
ครับ
นี่กอเดียวเด้อครับนี่ ผมมาแผ่ออก
กอเดียวบ่ครับ
กอเดียวนี่ ผมแผ่ออก นี่ละนี่
โอ้ ขยายตัวนี่เป็น
ขยายออกไปเดี๋ยวนี้
10 กว่ากอละ
ขายได้ 5,000 เลย
ครับ กอละ 500 ก็คิดเบิ่งติครับบาดนี้
นี่นะกอเดียวขยายได้นี่ ซ้ำนี่ละนี่ ม่วนนี่ก็เป็นผักสะแงะ นี่ผักสะแงะ น้ำคู น้ำคูนี่หยัง
นี่หยังก่อน น้ำนี่
โอ้
ของแท้ตัวนี้
หมากก็มีตัวครับ
ครับ นี่สะระอินโด ผมจะเอามาลองเบิ่ง นี่ต้น
โอ้ สะระอินโด
สะระอินโดเอามาแซม
ครับ
ปลูกกำลังออกไป สะระอินโด ไปกินของเขาจะอยู่แถวจันทน์แถวระยองแล้วเอามาลองเบิ่ง เอามาลองปลูกเบิ่ง สั่งในมันมา
โอ้ แม่นเบิดตัวครับเนี่ย
แม่น แม่น แถวนี้แม่นเบิดครับ นี่สะระอินโด
ดินมันเป็นดินจังได๋พ่อ มันคือ
ดินนี่มันเป็นดินหิน ดินหิน ดินโพน ดินดาก เป็นหิน ดินโพน
ดินหิน
แม่น เป็นดินหิน ดินเหนียวนี่ล่ะ
ดินแนวนี้ดินถืกกับฝุ่นกับปุ๋ยเด้เนาะครับ
ครับ เนาะ ครับ ฝุ่นนี่คือ
โอ้
ใส่เข้าไปเท่าใดก็เป็นดินเป็นหยังเข้าไปงามเบิด
ครับ
มีแต่แนว
โอ้ย บักฮุ่งบ่แม่นน้อยๆ ตัวครับ
บักฮุ่งหลายขายบ่ได้ช่วงนี้
ครับ พุ้นน่ะ โลนถิ่มอยู่
โลนถิ่มโคนถิ่มสนั่น
โอ้ ถ้าเป็นบักฮุ่งตำเนี่ยมันขายยากมันซะครับ ช่วงหน้าฝน
บ่คือตัวนี้ครับนี่
โอ้ ทางนั้นฮอลแลนด์
นี่ตัวนี้ฮอลแลนด์นี่ บัตตาสุกได้ขายโดด
โอ้
ขายได้
ครับ ทางนั้น
นี่ครับ นี่ฮอลแลนด์
รับตัวนี้ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
นี่ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์
ไปแพทย์แล้วว่าบ่ได้สร้างแล้วมาเบิ่งจักเทื่อ
โอ้ย แล้วว่า พ่อใหญ่แพทย์คนอยู่นำกันนี่ก็ไปหาฉีดยาเอาตั้งแต่เงิน บ่มาเบิ่งนำผมจักเทื่อ
เฮาเฮ็ดจั่งใดพ่อ มันคือแตกแหนงหลายแท้
อันนี้มันแตกออกมาเองมันนี่ครับ
แตกเองบ่
แม่น แตกออกมาเอง ม่วนน่ะก็สิเป็นหมาก
ครับ
เป็นหมาก
อันนี้หมาก
ครับผม ม่วนนี่เป็นหมาก หมากพันธุ์เตี้ยเพิ่น
ครับ
เอามาลองเบิ่ง
โอ้
ให้มันมีเบิดทุกอย่าง
ฮอลแลนด์ อันเฮาตำมันเป็นจั่งใดพ่อ รสชาติมัน
มันสิบ่ได้ ตำนี่มันเป็นเนื้อแข็ง
แม่นบ่
บักฮุ่งฮอลแลนด์มันสิเป็นเนื้อแข็ง
มันต้องเป็น เอากินสุกอย่างเดียว
กินสุกอย่างเดียว ฮอลแลนด์นี่ต้องกินสุก
ครับ คันนา
พวกนี้ผมก็ใส่ยางไว้
ครับ
ใส่ยางไว้
โอ้ยางพารา
ครับ แต่ก่อนน่ะก็บักฮุ่งเบิด
ครับ
บักฮุ่งมันก็บ่ค่อยเป็นก็เลยเอายางมาสับ
โอ้ คันแท้นี่บ่ได้ว่างเด้เนาะครับเนาะ
บ่ได้ว่างมีเทั้งกล้วย มีเบิด อันนี้คือข่าอันนี้
อันนี้อิหยังล่ะครับ
นี่ <laughs> กำลังเอามาใหม่
โอ้กระเจียวตัวครับ
<laughs> ดอกกระเจียว
กระเจียวหวานบ่ครับ
ดอกกระเจียวแดงเพิ่นนี่ออกดอกตลอดปี
โอ้แม่นมันขาย
หัวใจมาเพนี่ซื้อมา500คือกันนี่ได้ซ้ำนี่นี่
โอ้500
500มาแบ่งออกได้ซ้ำนี่นี่
ห่วย
กอละ500คือกัน แบบเกษตรแดง
ครับ
แบบคา
โอ้มันขยายได้หลายเนาะครับเนาะ
นี่ผมมาขยายออกหน่อเดียว
ครับ
หน่อเดียวได้ซ้ำนี่บาดนี้500นี่
อืม
นี่ซ้ำนี่ ม้วนนี่
อันนี้แม่นพริกอิหยังพ่อนี่
โอ้นี่พริกบ้านเฮาพริกน้อยบ้านเฮา
พริกน้อยพริก
โอ้พริกน้อยนี่ปลูก
กะเหรี่ยงพริกหยังนี่บ่
ครับปลูกยากพริกขี้หนูนี่
ครับ
พริกนี่ปลูกยาก มันเป็นบ่อยากฉีดยามันหลาย
อืมแต่
เพราะว่ามันก็เอาไปกินอยู่
ครับแต่ก็พอได้กินอยู่เนาะครับ
ของก็กินอยู่ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ นี่แหละครับเนื้อที่ อยู่ในบริเวณนี่แม่นเบิด14ไร่นี่ผมเฮ็ดไร่นาสวนผสม
ครับ โอ้ข้าวก็งามเนาะครับเนาะเป็นข้าวหยังพ่อครับ
เป็นข้าวมะลิผมใส่อยู่นี่มะลิ
ข้าวมะลิ
ข้าวเจ้ามะลิ
ครับ
ตัวนี้บ่ได้ใส่ข้าว15
อีกบ่โดนก็สิพอเกี่ยวแล้วครับเนี่ย
อีก ต่อกันน่ะก็
ครับ
15บ่ได้ถิ่มช่วงไกลดอก วันนี้
คันแท้นาทองคำ
เป็นเบิดเป็น
สร้างมูลค่าได้เบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีหม้อง
<laughs>
ว่างหม้องหยังเลย
อย่าให้มันว่างอย่าให้มันว่าง
ครับ
กล้วยแนวกุ้งตัว
บัดมีเวลาก็เฮ็ด นี่ คือจั่งซี้
อุ้ยบักฮุ่งเนาะ
หุ่งนี่
ครับโพดแฮงโพดต้นนี่
บักหุ่งนี่คักแล้วล่ะบักหุ่งนี่
อยู่กับฝีมือ
ครับ
ปลูกบ่เพี้ยนก็บ่งาม
บ่แล้วเนาะ มันเอาคำว่าขี้คร้านออกเนี่ยมันสิดีเบิด คันเอาคำว่าขี้คร้านไว้มันสิบ่ดีมันสิบ่งาม
ครับโอ้ต้องเอาขี้คร้านนี่ออกไปเลย
เอาคำว่าขี้คร้านออกนี่คือดีเบิด
ครับ ขี้หยังก็สร้างแต่ว่าบ่เอาขี้คร้านมาใส่
ดี ขี้หยังก็สร้างขี้มนต์อื่นนี่ดีเบิดขี้ฝุ่นขี้ฝอยดีเบิดแต่ว่าขี้คร้านนี่บ่ดี
ครับ อืม
ขี้คร้านนี่ของสิบ่งาม
ครับ
แล้วก็สิบ่ได้ผลผลิตสิบ่ได้ขาย
อุ้ยผักอันนี้บ่แม่นน้อยๆตัวครับนี่
โอ้ยแต่ก่อนนี่ผมปลูกไปเบิดน่ะ ปลูกไปเบิดนำกระแทนานั่น
โอ้เบิดทุกพันธุ์เลยบ่ครับ โอ
ขายแต่ตัว้นี้นี่ทุกมื้อเขาก็ได้อยู่
ครับ
มื้อละ100 200อยู่ตัวนี้
เฉพาะแต่ผักนี่วันซะครับ
เฉพาะตัวผักสะแงะนี่ล่ะเอาไปขายบ่รวมแนวอื่น
โอ้บ่รวมแนวอื่น ครับเอาผมถามรายได้แหน่พ่อบัดนี้พ่อบอกพี่น้องได้อยู่บ่คร่าวๆแหน่จักหน่อยแต่ละมื้อมันเฮ็ดเงินให้เราได้หลายปานใด
แต่ละมื้อนี่
ในพื้นที่ผสมผสานเรานี่ครับ
บ่ต่ำกว่ามื้อละ500บาท
มื้อละ500บาทนี่คือขั้นต่ำ
มื้อละ500บาทแม่น
ครับ
มื้อละ500บาท
ครับ
ขายหลายๆอย่างผสมผสานใส่กันนี่แหละตึกกล้วย
ก็ ก็พออยู่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นก็บ่ต้องเอาหลายดอกเอามื้อละส่ำนี้ก็พอแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราก็
นี่คือเราเว้าน้อยแม่นบ่ครับมื้อมันได้หลายกว่านั้นก็คือหลายกว่านั้นอยู่
แม่นครับแม่น มื้อมันได้หลายกว่านั้นมันก็สิมีไก่
ครับ
มีปลา
ครับผม
พวกนี้มันสิกิโลละแพงกว่าม้วนนี้ม้วนนี้มันเป็นกำละ10บาท20บาท
อืม ครับ
ส่วนมากมันก็สิเป็นไก่เป็นปลานี่สิได้อยู่
ครับ
มื้อละ 600 700 มื้อละพันน่ะ
ครับ
ปลาก็บ่ทันได้ออก
การสร้างรายได้บนพื้นที่เกษตรผสมผสาน
คือกล้วย
พี่น้องสามารถเข้ามาเบิ่งได้บ่ครับพ่อ
ได้ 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 มาเบิ่งนำผมโลดเดี๋ยวนี้
มาศึกษาเบิ่งอยากได้ความรู้ความหยังเนาะ
แต่ก่อนเนี่ยผมก็ไปเบิ่งของเพิ่น ผมก็เอามาเฮ็ด เดี๋ยวนี้ผมก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ คันอยากมาเบิ่งของผมก็มาเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ไปศึกษานำเพิ่นคือกัน
ครับผม เอาผมลืมถามพ่อมีเฟซมีเบอร์โทรมีหยังอยู่บ่ครับพ่อ
มีครับ มี เฟซนั่นสิเข้ามาก็ไก่เก่ง
ไก่เก่ง
ไก่เก่งพยัคฆ์บ้านไร่
ไก่เก่งพยัคฆ์บ้านไร่
ครับผม
ครับ เบอร์โทรเด้อพ่อ
เบอร์โทรนี่ 099 206 1631
ครับ
นี่แหละครับ
พ่อหยังเนาะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
พ่อทวี เย็นเสมอ
พ่อทวี เย็นเสมอเนาะ
ครับ 206 หมู่ 14 ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูล จังหวัดอุบล
ครับผม
ครับ นะครับ เข้ามาเบิ่งได้ มาชมได้ อันนี้คือข้าวเจ้ามะลิ
ครับ อันพ่อเฮ็ดอยู่นี่เป็นอินทรีย์หรือว่าเป็นเคมีครับพ่อ
เป็นเคมีบวกอินทรีย์
เคมีบวกอินทรีย์
ครับ ตอเฟืองนี่อย่าไปถิ่ม อย่าไปจูดถิ่ม ไถบ่งามซ่างมัน โคโลเคเลเรื่องของมัน
อ๋อ ไถช่วงไหนพ่อ
ไถขวมหน้าขวมหลังไปโลด
กะว่าเกี่ยวข้าวออกแล้วนี่บ่ครับ
ครับ ไถกลบไปเลย บ่ต้องไปว่า โอ้ ก้อนขี้ไถคือบ่เห็น
ครับ
ไถส่ำใดส่ำหนึ่งไว้ บัดถึงเวลานั้นก็มาไถอีก เพราะว่ามันก็เว้านำคนมันมีรถเนาะ
ครับผม
คันผู้บ่มีรถมันก็เฮ็ดบ่ได้ดอกครับ มันเสียค่า
ครับ มันก็สิ
เสียค่าไร่เขา
ครับ ต้นทุนก็สิเพิ่มไปอีกเนาะครับเนาะ
ก็คือ
ต้องจ้างเพิ่น
แม่น อันนี้คือซื้อแต่น้ำมันมาใส่รถ
ครับ
ไถเอา เทื่อสิได้หว่านก็สามเทื่อ ไถอยู่ในนี่
โอ้ ไถอยู่นี่บ่ครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่เฮาไถ
ตั้งแต่
หลังจากกบตอฟาง จนไปฮอดมื้อหว่านนี่ประมาณอยู่สามเทื่อ
สามเทื่อ ไถสามเทื่อแล้วก็จั่งสิได้ปั่น
ครับ
หว่านข้าว
แม่นอยู่ดอกพ่อ ถ้าสมมุติว่าผู้บ่มีรถเองนี่ก็สามเทื่อมันก็เป็น
สามเทื่อมันก็เทื่อไร่ละ 250 เนาะ
ครับขั้นต่ำก็ 250 ก็สิประมาณอยู่ 700 อยู่นะครับ
พู้นแหล้ว เทื่อสิได้มันก็
750
โอ้ บ่ไหว
ครับผม
มันต้อง มันก็เครื่องมือมันพร้อม มันก็จั่งได้ซื้อแต่น้ำมันมาใส่
ครับ ครับ
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เอาสุดท้ายมีหยังฝากถึงพี่น้องอยู่บ่พ่อ การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ก็ฝากอยากให้พี่น้องเฮ็ด ผมก็บ่แม่นคนขยันอิหยังมากมายดอก
เพียงแต่ว่า
แต่ว่าไปเบิ่งมาแล้วก็อยากเฮ็ดคือเขา
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องเฮ็ด เพื่อว่าสิได้อยู่ได้กิน บ่ต้องหาเงินได้ก็บ่ต้องไปซื้ออิหยังมากมายนำเขาหลาย
ครับ
มันสิบ่ยั่งหยัง ก็คือปลูกกินนำแน่น่ะนะ
ครับผม
ก็มันก็บ่อิหยังหลายดอก แต่ว่าของผมนี่ผมปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง เพราะว่าเมียมักไปตลาด
ครับ
ก็ได้เฮ็ดจั่งซี้น่ะ
ครับ
เพื่อว่าสิบ่ได้ถ้าขายแต่ข้าวอย่างเดียว นี่คือขายทุกมื้อ ขายข้าวในปีละเทื่อ
ครับ
เพราะว่า
แล้ววันนี้การลงทุนเฮ็ดนากับมาเฮ็ดแนวนี้ อันใดพ่อลงทุนหลายกว่ากันบาดนี้
ข้าวนี่ลงทุนไปตั้งแต่ปุ๋ยนี่ก็ 20,000 30,000 แล้ว
ครับ
อันนี้มาลงทุนหยังนี่ หน่อกล้วยผมนี่ก็ขุดเอาอยู่นี่ ขยายเอาอยู่นี่
ครับ
ยาก็บ่ได้ฉีด ใส่แต่ฝุ่นกับปุ๋ยน้อยเดียว
ครับ
มันก็บ่ได้เปลืองเท่าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ยาฆ่าหญ้าก็แพง
ครับผม
ยาฆ่าหญ้าในงานนาน่ะ ในป่าข้าวน่ะ
ครับ
อยู่นี่ก็บ่ค่อยได้ฉีดหรอกครับ บ่ค่อยได้ฉีด
ครับผม
บ่ค่อยได้ใช้เคมี
ระบบน้ำเด้อพ่อ
ระบบน้ำก็โซลาร์เซลล์ ลงทุนงวดแรกก็เทิงบ่อเทิงหยังนี่ คือมันอยู่นี่แปดแผง งวดแรก 60,000 บาท
60,000 บาท
นี่คือ 60,000 บาทเฮ็ด
บ่รวมเจาะบ่ครับ หรือ
รวมเบิดทั้งเบิด
รวมเบิด เบ็ดเสร็จ
รวมเบิด แล้ว เบ็ดเสร็จ
60,000
ติดตั้งพร้อม
ครับ
เรียบร้อย 60,000 บาท ต้องมีบ่อ ต้องมีบ่อพักน้ำแบบนี้
โอ้
ต้องมีบ่อพัก
ครับ
คือเอาโซลาร์เซลล์ลงนี่ก่อน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำบาดาลน่ะ มันเป็นน้ำที่มันบ่มีอิหยังล่ะ บ่มีวิตามินอิหยังเนาะ
ครับ
คือมันออกมาเป็นน้ำบาดาล เฮาต้องเอามาพัก
เฮาต้องมาพักไว้ซะก่อน
เอามาพักไว้ในนี้ เพื่อว่าให้มันมีน้ำจืด ไล่น้ำจืดออกนะ
ครับ
เพื่อมันสิได้ ของเฮาก็สิได้หด มันก็สิได้งามขึ้นกว่าเอาน้ำบาดาลไปหด
มันดีกว่าแบบว่าเฮาเปิดก็ไปหดโดยตรงเลยบ่ครับ
แม่น แม่นครับ แม่น เอาแต่น้ำบาดาลนี่ไปหดโลดนี่ ของมันสิบ่ค่อยงาม คือเอาน้ำมาพักไว้ก่อน
ครับ โอ้ มาพักน้ำไว้ก่อน
ประมาณ 3 งาน
ครับ
ประมาณ 3 งาน
บ่อนี่บ่ครับ
บ่อนี่ประมาณ 3 งาน
ครับ เลิกบ่ครับพ่อนี่
เลิก แต่ก่อนเนี่ยมันก็ 3 เมตร ขุดทีแรก
ครับ
เดี๋ยวมันก็สิอ้นขึ้นมา ก็สิอยู่ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรครึ่งนี่แหละ
ไอ้ปล่อยปูปล่อยปลาอยู่บ่พ่อ บ่อนี่ครับ
ปล่อย ปล่อย ปลาอยู่นี่ก็มีแต่ปลาแบบปลาเก๋า ปลาปึง
โอ้
ปลาสวายนี่แหละ
ครับ เอา มื้อนี้ขอขอบคุณคุณพ่อทวี เย็นเสมอหลายๆครับ ที่พาเข้ามาเบิ่งแปลงเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสมครับ เอา ขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม ครับ ครับ
ครับผม พ่อ สวัสดีครับ
ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ